นี่ไง โดนแล้วครับโอ้โห
เฮ้ยมีไซส์ครับผม
เช็คเบรกก่อนครับ ยังไงครับนะเจมส์ผมเพิ่งตก2ไม้นะครับโอ้ย
เฮ้ยปลาดุก
ปลาดุก
เฮ้ยเอาไซส์เนี้ยเอา
นี่ครับปลาดุก
ไอ้ยา
มาดูครับว่าปลาอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจมส์เอาช้อนให้เจ๊หน่อยเร็วปลามีไซส์อยู่
ช้อนยังไงเฮียที่ช้อนก็ไม่มี
กระแป๋งไงตักโอ้
ไอ้
อันนี้
คอแท้เลยสัตว์เลย
นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรปลา โอ้โห
ปลาหันหลัง
ทำไมปลาหันหลังครับ
เจ๊
เจมส์เร็ว อันนี้
คีบเลยคีบเลย
ปลาเกี่ยวครับปลาเกี่ยวโอ้ไซส์สวยมากเลย
ไอ้ยา
โอ้นี่ครับไซส์สวยมากเลยครับนี่ครับดูสีหน้าคนได้ปลา
ยังไงก็ถือว่าได้นะคะท่านผู้ชม ได้ก็คือได้หนึ่งแต้มนะคะจะเกี่ยวอะไรก็ถือว่าได้ตัวนะคะผ
โอเค โอเคโอเคโอเคนับหนึ่งถือว่านับหนึ่งครับผม
ม หมดแล้วล่ะ มาขนาดนี้
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาตกปลานิลกันนะครับวันนี้เราพา
สายหวาน
มาตกกับแฟนเราแล้วก็น้าเจมส์ เรามาดูกันครับว่าปลานิลจะไซส์ใหญ่ไหมวันนี้ว่างๆครับวันนี้ไม่ได้ ทำงานครับก็เลยพากันมานั่งตกปลานิล เล่นชิวๆที่บ่อนะครับ
เฮ้ยเหยื่อเหนียวอะเหยื่อแบบว่าเวลามันโดนน้ำแล้วมันเหนียวเลย เจม เฮ้ย เจมมึงวัดตกกว่านี้เลย
เบาได้เบา
<laughs> มึงโหดไปไหนเนี่ยฮะ
เบาได้เบาเดี๋ยวเบ็ดมันจะเข้าหน้า
จะเข้าหน้าซ้อนเนี่ยเอา
เด็กมันหวานแล้วนะซ้อ
มันวัดมันได้ปลาชะโดเลยอะ
รถหนูยังเลย นู่นเดี๋ยวดูคันนู้นนู่นทุกคน เดี๋ยวดูคันนู้น มาวัดผมด้วยนะ
ของเราคือมือใหม่นะคะ เพิ่งหัดตกปลาค่ะ
อย่ามาหลอกผม
นี่เราก็พาแฟนมาหัดตกปลานิลครั้งแรก มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้เราตกแบบกระทบสายนะครับไม่ได้ใช้ ทุ่นไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ
บอกแล้วไงจ๊ะ หวานหวานเลย
นี่นะครับ โดนแล้วนะครับผม
หวานหวานเล
นี่นะครับ
ย
เจ๊บอมโดนแล้วนะครับเจ๊บอมโดนแล้วนะครับ
ไอ้ยา
มาดูครับว่าปลาอะไรครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเจ๊ เอาช้อนให้เจ๊หน่อยเร็วปลามีไซส์อยู่
ช้อนยังไงเฮียที่ช้อนก็ไม่มี
กระแป๋งไงตักเอาเอ้ยเอาครีมนี่ปากปลาขึ้นเลยก็ได้
เอ้ย เออ สู้ด้วยนะ
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
หลบกล้องหลบกล้องหลบกล้องยืนฝังทำไมอ่ะใจเย็น เฮ้ย
เขียวอะไรก่อน
โอ้
ไอ้
อันนี้
คนแท้เลยสัตว์เอ้ย
นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรปลา โอ้โห
ปลาหันหลัง
ทำไมปลาหันหลังครับ ไอ้เจมเร็ว
เจ๊
อันนี้
คีบเลยคีบเลย
ปลาเกี่ยวครับปลาเกี่ยวโอ้ไซส์สวยมากเลย
ไอ้ยา
โอ้นี่ครับไซส์สวยมากเลยครับนี่ครับดูสีหน้าคนได้ปลา
ยังไงก็ถือว่าได้นะคะท่านผู้ชม ได้ก็คือได้หนึ่งแต้มนะคะจะเกี่ยวอะไรก็ถือว่าได้ตัวนะคะผ
โอเค โอเคโอเคโอเคนับหนึ่งถือว่านับหนึ่งครับผม
ม เจมใส่ถังเลยนะ
โอเค
อย่าดูถูกซอหนู เอ้ยดูถูกซอ
ใหญ่กว่าของไอ้คนตรงนั้นนี่ครับ
โอ้ยยังไงของเราอ่ะตัวเล็กๆอ่ะเขาไม่นับเราเกม
ของเราได้หนึ่งแต้มแล้วนะคะผม
เป็นการตกปลาที่ถือว่า อันนี้เขาเรียกว่าโคตรฟุกครับ เกี่ยวหางปลาก็ได้นะครับ โอ้โห
ได้ก็คือได้อะครับท่านผู้ชมครับ
โอเคโอเคไม่เถียงไม่เถียง
ได้ก็คือได้ครับจะเกี่ยวอะไรก็คือได้ครับ
ละ คนใครไม่ได้ก็ไม่มีปากเสียงอะ
จะบอกว่าฝีมือล้วนๆนะครับน้องๆ อีเหี้ยเป็นคนผู้อา
นี่แหละครับ
หันไปไกลครับผม
ได้ตัวแล้วพูดอะไรก็ดูดีไปหมดฮะ ไอคนที่ยังไม่ได้ตัวก็จะนั่งเงียบๆ อย่างเรานี่ยังไม่ได้ตกเลยเพิ่งจะขึ้นสาย
ถึงก็ต้องยืนทอยกันเลยทีเดียวเอาแม่งตรงนี้แหละต่อหน้าเลย มันอยู่แค่ตรงนี้แหละดูท่าละ เนี่ยมีคนตามตูดแล้วด้วยอ่ะ ไม่ได้หันไปอีกทีปลาหายนะครับน้องๆ
เอาคันตกปลาบึกมาตั้งตกเล่น นะครับ
เรากลัวโดนหลังคาไงเราต้องมาไกลๆหน่อย เฮียไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปดิ
ใช่เปล่า
ไปดิ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ครับผม
ใช่เปล่าไม่น่าใช่นะ อุ้ยอุ้ยไม่อยู่ครับไม่อยู
แหมข้างเราเขาวัดกันใหญ่เลย
่ เดินเบาครับเดินเบา ไปแล้วนั่นน่ะของแท้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เปล่าผมมัดไอ้นี่เฉย ลองสักทีดิเอาหย่อนไว้แล้วหน่อยดิ นี่ เลยลูกหนึ่ง
หน่อยจะผูกเบ็ดหาปลานะครับ
<laughs>
เราตกปลาดุกครับปลาดุกเยอะ
ไอ้ยะเกี่ยวโอ้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ปลาไหลครับปลาไหล
ใจคอนี่จะให้เกี่ยวอย่างเดียวเลยใช่ไหม อย่าทำให้คนอื่นเขาตื่นเต้นนะสิครับ
ยกโชว์หน่อยยกโชว์กล้องหน่อย
<laughs> อายเขา
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเดินแล้วครับโอ้ยเดินเบามาก
เดินเบาจริง
ปลานิลบ่อนี้เดินเบามากนะครับ
ว่าไงคะน้าเจมส์
นาเจมยังแห้วอยู่นะครับ นาเจมยังหงุดหงิดอยู่ครับยังหาจังหวะวัดไม่ถูก ยังหาจังหวะ วัดไม่ถูกเลย
แบบนี้ไม่ได้ก็จะส่งลงคอนะครับ
<laughs> มาหากับข้าวก่อน นะครับน้องๆ
ระหว่างที่เรานั่งตกปลานิลก็เห็นมีปลาช่อนจิบอยู่นะครับ กินเบามาก
กินเบามาก
อารมณ์แบบว่า
สายไม่วิ่งอ่ะ
เดินเอื่อยๆมาก
เออกินแบบสายไม่วิ่งอ่ะ
นี่ไง โดนแล้วครับโอ้โห
เฮ้ยมีไซส์ครับผม
เช็คเบรกก่อนครับ ยังไงครับนะเจมส์ผมเพิ่งตก 2ไม้นะครับโอ้ย
<laughs> เฮ้ยปลาดุก
ปลาดุก
เฮ้ยเอาไซส์เนี้ยเอา
นี่ครับปลาดุก โอ้ บอกแล้วครับอ้าว
ว่าไงคะน้าเจมส์
นี่ครับ เรามาหาปลาดุกเราก็ได้ปลาดุกเลยครับ ไซส์ประมาณ
ได้กินลาบปลาดุกแล้ว
2 ขีดครับ3 ขีดได้อยู่ เฮ้ย
หัวร้อนแล้วนะ
เราตกทีหลังเราก็ได้ตัวก่อน
ฟิลนะเจมเหมือนน้องเติ้ลอะ เอ้ยไม่อยู่อ่ะ นี่กินเบาจัดว่ะ
ได้ก่อนร่อนแก่นนะครับ
<laughs> จะฟุกเรื่องอะไรมันก็คือได้อะครับน้องๆ
นับหนึ่งของวันนี้นะครับ
ไอ้ยา น้าเจมส์ตีไข่แตกแล้วครับผม
เดี๋ยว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 
ตัวนะ
เดี๋ยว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 
ดูตัวนะครับ โอ้โหได้ที
ไอ้เหี้ย
ไหนไหนไหน
โอ้โห
โอ้ เดี๋ยวอันนี้เขาเรียกว่าปลาเหรอเขาว่าลูกปลามั้ง โอ้ตายแล้วครับ
เอ้ยไม่ได้อีกแล้วยุ โอ้ยกินเบามากกิน
ไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลย
เอ้ยไซส์นี้กำลังทอดอร่อย
สองตัวแล้วนะ
เขานับด้วยเหรอไซส์เนี้ย
สามตัวสามตัวครึ่งโลเนี่ย
ฮะ
ตัวครึ่งโล
ไม่ไม่ไม่
3 ขีดหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไซส์ที่เจมได้นะเป็น20ตัวโลอะ
20 ตัวโล เอ้ยไซส์ปลา
เหยื่อมันแข็งไปเอาน้ำใส่อีก
ใช้ปลาเค็มครับ
ไซส์ปลาเค็ม
เอาไปผัดพริกแกง
เฮ้ย
โอ้แล้วเจมโดนตัว
เฮ้ยมีไซส์เหรอ
โอ้โหดูตัวครับ
โอ้โห
นี่ดูตัวครับนี่เป็นไงโอ้โห หนักคนอื่นให้อีก ตัวเดิมปะเนี่ย
เอ้ยอย่างน้อยเขาก็ไม่แห้วนะคะน้องๆ ก็บอกแล้วครับน้องๆ ก็บอกแล้วครับ
ว้าย
เดี๋ยวมันเกี่ยวอันนี้มาอีกแล้ว
โอ้ เอาไอ้ตกปลา
เอาออกให้หน่อย
ตายแล้วปลาบ่อนี้เอาข้างตัวกิน
เหมือนมันเกี่ยวไว้เฉยๆอะเจม
ใช่อ๋อเกี่ยวไว้เหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่มันมานี่ไงมันมากินเหยื่อแหละแต่ว่า มันพลาดเหยื่อไปพลาดเหยื่อมาไง
โอ้โห
หลุด
มันซอว่ามันไซส์เล็กขนาดเจมทำไปเล่นไป
นี่ เดี๋ยวจะเก็บมาให้ ดูจากเก็บก็น่าจะรู้นะ
ใหญ่จัดอะเนาะ ปลาเล็กเข้าอ่ะ
เรามีหน้าที่หาปลาดุกเขาหาปลานิลกันไป
เราปั้นใหญ่มากอะ
ไม่ใหญ่แล้ว
เราหวังปลาตัวโต อุ้ยดูจากไซส์แล้ว น่าจะน่ารักเชีย โอ้ย ปลาดุกอีกหนึ่งตัว <laughs> ปลาดุกแว้น
สรุปผลประกอบการวันนี้นะครับเราได้ปลาดุก2ตัวปลานิล2ตัวกับเวลาการตก ปลานิลกันครึ่งชั่วโมง ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ดูว่าเราจะไปตกปลาอะไรกันนะครับฝากติดตามชมฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ลาก่อน